คลิปตะลุยกินโค้งสุดท้าย 3 วัน 2 คืนของน้องก่อนคลอดที่หัวหิน รอบนี้กินไปทั้งหมด 5 ร้านเน้นๆ
ร้านแรกชื่อว่าธัญญา ร้านนี้ต้องจองมาก่อนนะคะ
จะเป็นร้านอาหารสไตล์ home cook ของเชฟต่ายที่น้องบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู
อย่างจานนี้น้องชอบมากเลยค่ะ
แกงเขียวหวานเนื้อพริกขี้หนู
อาหารเนี่ยเขาจะรสชาติออกแนวเข้มข้นนะเค็มเปรี้ยวเผ็ดหวานคือมีครบรสเลย
ยังคุยกับเตยอยู่เลยว่าเชฟเนี่ยรสมือดีมาก
ร้านที่ 2 ชื่อว่าจิรพรกระเพราพริกแห้ง
ร้านนี้จะอยู่ปรานบุรีนะต้องขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมง
จุดเด่นเลยน้องรู้สึกว่าเขาใช้วัตถุดิบดีมาก
อย่างกะเพราหมึกไข่พริกแห้งจานนี้นะคะ คือสดมากเลยทุกคนแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย
และอีกจานที่ลองสั่งเราชอบเลยคือสตอผัดกุ้งค่ะ
กุ้งเขาตัวใหญ่สดเนื้อเด้ง
จานละไม่ถึง2แบงค์แดง
ไปกันต่อที่ร้านข้าวต้มขวัญใจคนหัวหิน อย่างข้าวต้มโฟลิง
ร้านนี้เนี่ยออกแนวกินง่ายๆ อย่างข้าวต้มเขาเนี่ยก็จะเป็นข้าวต้มใบเตย
คือน้องไปวันธรรมดานะ แต่คนยังเยอะเลยทุกคน เหมือนแบบมีทั้งคน local ที่เป็นคนหัวหินเองด้วยมากินรวมถึงนักท่องเที่ยว
อย่างหมูสามชั้นทอดน้ำปลาอันนี้คือกรอบสะใจมาก
จิ้มกินกับซอสพริกศรีราชานะ รู้ตัวอีกทีน้องคือกินหมดจานแล้วจ้า
และร้านสุดท้ายนะคะ พาทุกคนมาที่น้องเจเจ
คิดว่าหลายคนคงรู้จักร้านนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาดังมากเลยที่หัวหิน
เนื้อปูก้อนผัดพริกขี้หนูจานนี้น้องเห็นเขาสั่งกันทุกโต๊ะเลยค่ะ
ต่อด้วยปลาเก๋าต้มเกลือแล้วก็ปลาทรายทอด อันนี้เพิ่มโปรตีนให้ baby สักหน่อย
ปลาทรายทอดเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับน้ำปลาพริกแซ่บๆเลย ใครมีร้านหัวหินเด็ดๆอีกก็แนะนำน้องมาได้นะคะเพื่อน้องตามไปกินบ้าง